สบายดีป้าลุง พ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้กินข้าวเช้าป้าลุงเอ้ย แกงเห็ดก่อในถ้วยหนึ่งพอดีเลย มาป้าลุงกินนำกัน ข้าวน้องเยี่ยม
จิบข้าวว่า
เออ แม่น้องมอสที่ญี่ปุ่นมาหาละ เจ้ามาใส่
เอาอาหาร
ป้า น้องเยี่ยมอยากขาโอ้ย เอาข้าวบ่ สบายดีป้าลุง
กินกันน้องกิน
มาตกแกงเห็ดหอดลงห้ากับแกงแล้ว เข้ามาน้องเยี่ยม น้องเยี่ยมบ่อยาก อุ่นบ่
เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
แกงละฮวกนี่นะแซ่บแซ่บหวาน เอามาแม่
แกงเห็ดก่อแซ่บได้ ที่ลำจูม
สบายดีป้าลุง
แซ่บ หัว สาม คือสามติ๊บผู้บ่
ปลาคนละติ๊บเลยบ่เนี่ยนะ จางไหม จะจางอยู่ เขากินเค็ม
ใช่เหรอ เพื่อนเดียวกันมีเค็มจาง
นี่เดี๋ยวน้ำจุ่ม
เจ้าจะกินหลิมบ้านหน่อยนะ
แซ่บน้อยไปหลินสงกรานต์กับแม่เมื่อวานไปลุงเลย หัวแท้หัวแท้
ม่วนบ่
ม่วนขนาด เจ้าชวนนี่ไปหลินอีกมื้อนี่อยู่วัดพู้นจ้ะ
ไก่โพดอยู่วัด
ปลาแซ่บอยู่บ่
ไปโรงเรียนมา
ปลาแซ่บมันเมื่อยบ่
วาง ลงเยอะสองสอบแล้ว
น่าจะเอา
วันนั้นไปลงคลิปลงเลย ไปสงกรานต์
โอ้โห
ไปเบิดมื้อ
แซ่บเอ้ยมาหน่อยตาจะแซ่บ
กินน้ำนี้มาหน่อย กินน้ำนี้มาหน่อย กินน้ำนี้
บ่บ่บ่
ไปเล่นเมื่อวานนี่โคตรม่วนเลย
เหมือนอยากไป
หลอก
วันพอมาเอาลูกเอาแสบนอน
เมื่อข้าวเรียงนะ
แม่นบ่
ถ้ามาเราก็ตื่นเลย
แต่มันเอาไปซื้ออันนั้นมันก็ประมาณน้ำซ้
ว่าเอาไปให้
ำเอามาเมื่อแล้วแม่เอาเมื่อเนาะ เฮ้ยโครงการนำเลยเหมือนเดิม
เนี่ยมาแล้ว
อืม เอาหมวนไม่เห่า
เอาม่วนอีก โอ้เดี๋ยวที่เป็นยังบวช
ไม่ปวดน้ำไผ่
อยู่ตามกันหน่อยดิ
เออเสียงตามกันตอนระบวชดิ
โอ้ ก็บวชสอนนะแม่
บวชมาค่ำนะ
อืม
บวชบ่
ได้เบอร์มาเนี่ย
มาเขาบอกมาเนี่ยเขาบอก
เอาไก่ก็ได้ ถึงไข่
เนี่ยจะเป็นบวช
ไปห้ามบ่
ไป เดี๋ยวคน
เอามันไม่หมด
อืม กินไปเสียบไป
พอแล้วบ่กินเนาะ
อืม บ่ได้ไล่ก่อกับป้าลุงเลย บ่ได้ไล่ก็ใช่มาหาอาย
มันนอนบ่
มาอาเทน ถ้วยหนึ่งก็ยังบ่เต็มได้ละ คนหลายคนหาเลาะหวยก็เดาะ
ผู้ใดก็ได้สักลุงไหม
ว่าเจ้าเงียงคืน
ตัดใจหมด
เจ้าบ่ได้อยู่
เนี่ยมา
แบบ คืออิ่มไวแท้เจ้าของชอบมันบ่
ฮะ
อิ่มไวแท้
มันก็อยากเข้าว่าซั่น
รอบสองอะ
รอบเดียว
สอง
กินนี่พอกินคำเดียว
แม่นบ่
ปกติแม่งเยี่ยมบ่อยู่หอซ้ำ มื้อนี้กินเฮ็ด
น้ำข้าวปุ้นบ่อยากแซ่บเลยเนาะ
แซ่บ
เออ เป็ดตัวนี้ออกเลย
เป็ดแหบ
มาไหม
เป็ดแหบอันนั้น แหบมาหน่อย
โซ่เอาไว้สักเชฟมา
เออ แต่ต่อพอแล้วล่ะ แม่มันน่ะ เดี๋ยวก็ลูก
เพลงวัดนะมัน
มันยังก็แม่
ม่วนเพลงอันเนี้ย โอ้ย หามันม่วนกับบ่มี ฟังแล้วก็หิวนอน
คือเพลง
นั่น เช้าสองแลงสาม สามแลงสี่
เฮ้ย สี่แลง เอาลงเกลือก่อนเด้อ
ว่ามักไผมักมันเด้
เพลงเลอะเพลงเลอะ
เสียงเพลงเบิ่งทางหลังกัน
อยู่บ้านนั่นนะ เขาก็เต้นอยู่ พากันเต้นอยู่ย่างย่างเด้ งานขอบคุณนะ
มื้อใดเฮาจัดงานของคุณจ้ะ มื้ออังคารบ่
ถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์ โอเค โดย
เออ เออ ไม่ผิดนะ เตรียมไว้แต่มื้อนี้ เออ เตรียมไว้แต่มื้ออื่น เอาด้วย
มื้ออื่น มื้อ เดี๋ยวไว้แต่มื้อวันจันทร์ อีพาดินแล้วบัดนี้
มาหน่อยผัดใต้คักอยู่ไหน
เรียบร้อย เป็ดแห้งยังบ่ทำได้เสร็จน้อยเห็ดเรียบร้อย ติ้วๆ แค่นี้
ให้มาหมด เพิ่นกับลิ้นมาหมดเลย
บ่ลิ้น ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง แล้วพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี